คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมบอกว่ามีอารยธรรมหนึ่งที่จับเชลยมาเล่นเกมกลางเมือง เกมที่เดิมพันคือ หัวใจ คุณจะเชื่อไหมครับ
เชื่อค่ะ เพราะนั่นคือเรื่องจริงของจักรวรรดิแอซเท็ก แต่อย่าเพิ่งนึกถึงเกมสนุกๆนะคะ เพราะเกมที่ว่าคือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์แบบโหดจัดๆ ที่มีชื่อว่า Tlaxclawanilistri หรือการประลองก่อนบูชายัญ
คือแบบเชลยถูกล่ามขาไว้กับแท่นหินกลางเมือง แล้วต้องสู้กับนักรบอาวุธครบมือต่อหน้าคนดูเป็นร้อย
ใช่เลยค่ะ แท่นนั้นชื่อว่า Temalacatl เป็นแท่นหินกลมใหญ่กลางลานเมือง ทุกปีในช่วงเทศกาลทลาคาคาพิวาลิสตริ ชาวเมืองจะมารวมตัวกัน เพื่อชมการประลองสุดท้ายของเชลยศึกผู้กล้าหาญค่ะ
ซึ่งอาวุธที่เชลยได้ก็คือไม้ทื่อๆล่ะครับ
ใช่ค่ะ กระบองไม้ธรรมดา หรือมาคัววิทโชที่เปลี่ยนใบมีดให้ไม่มีคม คือให้ดูเหมือนสู้ได้ แต่สู้ไม่ได้จริง ขณะที่นักรบแอซเท็กมีอาวุธของจริงเต็มมือ
โห แบบนี้เชลยแทบไม่มีทางรอดเลยสิครับ
ก็แทบไม่มีค่ะ แต่มีข้อยกเว้นเล็กๆว่า ถ้าเชลยคนนั้นชนะนักรบได้ถึง หก คน บางบันทึกบอกว่าเขาอาจได้รับอิสรภาพ
ซึ่งฟังดูคล้ายโอกาสหลุดนรก แต่จริงๆก็คือโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ สุดท้ายส่วนใหญ่จบที่การพาไปควักหัวใจบนยอดพีระมิด ถวายแด่เทพเจ้า Xipe Totec เทพแห่งการเปลี่ยนแปลง ฤดูผลิและการเกิดใหม่
แล้วเขาทำแบบนี้ทำไมครับ เพื่อข่มขวัญศัตรูเหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ชาวแอซเท็กเชื่อว่าการบูชายัญมนุษย์ คือการส่งพลังชีวิตให้เทพเจ้า เพื่อรักษาความสมดุลของโลก ให้ดวงอาทิตย์ขึ้นต่อไป และจักรวาลไม่พังทลายค่ะ
เดี๋ยว แปลว่า สงครามของแอซเท็กหลายครั้ง คือการรบเพื่อหาเชลยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เขามีสงครามชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าสงครามบุปผา ฝ่ายตรงข้ามตกลงกันล่วงหน้าเลยว่าจะส่งนักรบมาประลองตัวต่อตัว เพื่อจับเชลยไปใช้ในพิธีกรรม ไม่ใช่แค่ฆ่าทิ้งเฉยๆ
สงครามที่เป้าหมายคือ จัดหาคนไปบูชาเทพ ฟังดูน่าเหลือเชื่อมากครับ แต่เป็นประวัติศาสตร์จริง
ค่ะ และมันไม่ใช่แค่ศรัทธาเฉยๆนะคะ แต่มันฝังอยู่ในทุกโครงสร้างสังคม ใครจับเชลยได้ได้เลื่อนยศ ใส่ชุดนักรบพิเศษ เช่น เสือหรืออินทรีได้รับเกียรติและสถานะสูงสุด
แล้วเชลยล่ะครับ มีใครอยากตายไหม
มีค่ะ โดยเฉพาะเชลยที่ถูกเลือกให้เป็นตัวแทนเทพเจ้า จะถูกเลี้ยงดูอย่างดี ใช้ชีวิตอย่างราชาในช่วงก่อนพิธี บางคนยอมรับชะตาแบบภาคภูมิใจ เพราะเชื่อว่าจะได้ไปอยู่กับดวงอาทิตย์ หรือเกิดใหม่ในโลกวิญญาณนักรบ
แบบนี้ต้องเปลี่ยนมุมมองเลยครับ จากความรุนแรงกลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ในอีกบริบทหนึ่ง
และไม่ใช่แค่พิธีนะคะ แต่ยังเป็นการเมืองและเครื่องมือควบคุมสังคม งานแบบนี้จัดใหญ่ เครื่องแต่งกายอลังการ ดนตรี เสียงสวด กลิ่นเครื่องหอมโคปาว ทุกอย่างถูกออกแบบให้สะเทือนใจคนดู ทั้งความกลัว ความศรัทธา และการรวมพลังของชุมชน
มันคือมหัสสบแห่งศรัทธาจริง ๆ ครับ ไม่ใช่การฆ่ากันโชว์ แต่คือการแสดงพลังของรัฐ
ถ้าเราจะเล่าเรื่องนี้ให้คนรุ่นใหม่ฟัง สิ่งสำคัญคือต้องเล่าด้วยความเข้าใจค่ะ ไม่ใช่ตัดสินด้วยศีลธรรมยุคใหม่ แต่เปิดใจมองว่าในวัฒนธรรมของเขา สิ่งเหล่านี้มีเหตุผลในโลกของเขา
ผมว่า Zero to Know ตอนนี้เปิดโลกมากครับ จากที่เคยเห็นแอซเท็กในหนังว่าโหด วันนี้เข้าใจว่าเขามีเหตุผลศรัทธา และโครงสร้างที่ลึกมากเลยครับ
และนั่นแหละค่ะ จากเกมที่กลายเป็นพิธีกรรมที่ทั้งโลกต้องหยุดดู
ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ
กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ
จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป